พงศาวดารคืออะไร ทำไมนักประวัติศาสตร์ไทยต้องศึกษา เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง พงศาวดารคือสมุดบันทึกแห่งกาลเวลาที่บอกเล่าความเป็นมาของแผ่นดินไทย เอกสารเหล่านี้ถือกำเนิดขึ้นจากเจตนารมณ์ของราชสำนัก เพื่อเก็บบันทึกเหตุการณ์สำคัญ ตั้งแต่การขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์ การทำศึกสงคราม การบ้านการเมือง ตลอดจนพระราชกรณียกิจ และราชประเพณีที่สืบทอดมาแต่โบราณ พงศาวดารส่วนใหญ่ถูกเขียนขึ้นด้วยอักษรไทยและอักษรขอม ลงบนสมุดข่อยหรือใบลาน ก่อนจะถูกเก็บรักษาในหอพระสมุดของวังหลวง สิ่งเหล่านี้มิใช่เพียงเอกสารธรรมดา หากแต่เป็นประตูสู่โลกในอดีต ที่สะท้อนทั้งเรื่องราวความรุ่งเรืองแห่งพันธสัญญา และความสูญสิ้นของราชอาณาจักรไทยในหลายยุคหลายสมัย ในสมัยกรุงศรีอยุธยา พงศาวดารได้บันทึกอย่างละเอียดถึงการก่อตั้งราชธานี การขยายอำนาจออกไปอย่างกว้างใหญ่ การทำศึกกับพม่า ล้านนา และเขมร ตลอดจนเรื่องราวการเสด็จขึ้นครองราชย์ของพระมหากษัตริย์แต่ละพระองค์ ทุกถ้อยคำจารึก ล้วนสะท้อนถึงความเข้มแข็ง ความโหดร้ายของสงคราม และความรุ่งเรืองแห่งวัฒนธรรม เมื่อกรุงศรีอยุธยาล่มสลาย พงศาวดารจึงทำหน้าที่เป็นพยานสำคัญ ที่บอกเล่าถึงความเสียหายของบ้านเมือง และการสร้างราชอาณาจักรขึ้นใหม่ในกรุงธนบุรี และต่อเนื่องไปยังกรุงรัตนโกสินทร์ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น พระมหากษัตริย์หลายพระองค์ทรงเล็งเห็นคุณค่าของพงศาวดาร จึงโปรดเกล้าให้มีการรวบรวม ชำระ และปรับปรุงใหม่ เพื่อให้เนื้อหาสอดคล้องกับข้อเท็จจริง และรักษาความต่อเนื่องของประวัติศาสตร์ไทย เอกสารเหล่านี้ถูกเก็บรวบรวมไว้ในหอพระสมุดวชิรญาณ และกลายเป็นรากฐานของงานประวัติศาสตร์ไทยในเวลาต่อมา พงศาวดารไทยมิได้เป็นเพียงการบันทึกพระนามและเหตุการณ์ หากแต่ยังสะท้อนมุมมองของผู้เขียนต่อเหตุการณ์ทางการเมืองและสังคม จึงมีทั้งเรื่องราวที่ตรงกับความจริง และบางส่วนที่อาจถูกปรับแต่งเพื่อเชิดชูราชวงศ์หรือเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่ง แม้จะมีข้อจำกัด แต่พงศาวดารก็ยังเป็นหลักฐานล้ำค่า ที่ทำให้ชนรุ่นหลังได้เข้าใจอดีตของชาติไทย ได้เรียนรู้บทเรียนจากความรุ่งเรืองและความพ่ายแพ้ และได้ตระหนักถึงรากเหง้าแห่งความเป็นไทย ทุกหน้าพลิกทุกตัวอักษรที่ถูกจาร ล้วนคือเสียงสะท้อนจากบรรพชน ที่ยังคงเล่าขานผ่านกาลเวลา พงศาวดารมิใช่เพียงเอกสารเก่า หากแต่เป็นกระจกสะท้อนอดีต และเป็นแสงนำทางสู่อนาคตของแผ่นดินไทย เป็นยังไงกันบ้าง หากชอบคลิปที่ให้ความรู้แบบนี้ ก็ฝากกดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับ